ค่ะวันนี้ มา แนะนำ แกงใบสันดานนะคะ แกงใบสันดานเป็นอาหารของหมู่บ้าน ตะปอนใหญ่อะค่ะ แกงใบสันดาน เป็นอาหารแปลกค่ะ แต่ไม่ได้พูดหยาบนะคะ เขาเขาชื่อใบสันดานจริงๆค่ะ
ลักษณะใบ
ลักษณะใบ ก็จะเป็นคล้ายรูปหัวใจค่ะ แต่ยาว เขาจะมีรสเปรี้ยว เขาจะขึ้นอยู่ตามริมทาง ริมรั้ว หาง่ายค่ะ เขาจะกินได้ทั้งใบอ่อนใบแก่นะคะ ใบอ่อนใบแก่ เราเอามาล้างสะอาดแล้วเราแกงได้เลยค่ะ เพราะเขาโดนความร้อนเขาจะนุ่ม รสชาติกลมกล่อมค่ะ เขาจะแตกต่างจากใบชะมวง ใบชะมวงเขาจะแข็งกระด้าง แล้วใบชะมวงจะใช้แต่ใบอ่อนอย่างเดียวค่ะ แต่ใบสันดานเราใช้ได้ทั้งอ่อนทั้งแก่ น้ำพริกแกงที่เราใช้ทำวันนี้นะคะ เอ่อ เราจะใส่ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ใส่ผิวมะกรูด ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมแต่เราไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะเหมือนเหมือนที่เราทำแกงเผ็ดนะคะ แต่ว่าที่เราใส่ไปเราใส่นิดหน่อยเพื่อ ให้มันไปดับกลิ่นคาวอะค่ะ อ่า ต่อไปเป็น ขั้นตอนการที่เราจะแกงใบสันดานนะคะ เราก็ตั้งน้ำ ละลายน้ำแกง พอรอน้ำแกงเดือดเราก็ใส่เนื้อปลาค่ะ แต่เวลาที่ใส่เนื้อปลา เราจะไม่คนนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันมีกลิ่นคาวอะค่ะ พอ น้ำแกงเดือดดี เราก็ ใส่ใบสันดานลงไปค่ะ แล้วเราก็ปรุงรส
ใส่อะไรบ้าง
ใส่น้ำปลา ใส่ ผงปรุงรส รอสัก พัก เนื้อปลาสุกดีก็ ใช้ได้ค่ะ ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟได้ค่ะ วันนี้ที่เรามาสาธิตแกงใบสันดานนะคะ วันนี้เราใช้เนื้อปลาเรือเซียวค่ะ แต่วันนี้พิเศษตรงใส่ไข่ปลาด้วยนะคะ เป็นถ้าแกงแกงปลาอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เป็นปลากดปลาขยงกง หรือว่าเราจะเป็น เราจะแกงกุ้งก็ได้ค่ะ หรือจะแกงเป็นพวกปูนิ่ม อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เมนูแกงใบสันดาน ของเรานะคะเป็นหนึ่งในห้าของสำรับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวโอท็อปวิลเลจ ถ้าใครอยากทานขอเชิญนะคะที่บ้านตะปอนใหญ่อะค่ะ